บอกว่าลุงนายจะแจกโรงทานวันนี้
ฮะ
อ๋อคนอื่นคนอื่นคนอื่นคนสุมานอ่ะ
อ๋อ ที่
ลุงนายลุงนายอยู่บ้านยายไรหรือเปล่า
ลุงนายอยู่บ้านยายไรหรือเปล่าคะ
ไม่ได้อยู่จ้า ลุงนายทำทำพระอยู่ช่วงนี้ทำหล่อพระทำศาลา ไม่ได้ผ่านไปแถวนั้น
ยายไรมาบอกค่ะหน้าให้เด็กๆไปเอาลงทานผมว่างั้น
โอ้
มีคนนึกว่าลุงนายมาผมเลยโทรถามก่อน
อ๋อ ลุงนายลุงนายทำศาลาอยู่
ได้ไปได้ ลุงนายถ้ามาก็ไปได้ยายไรมาบอกก็
ค่ะ
เออที่ที่ไหนอ่ะเขามีโรงทานที่ไหนเหรอลูก
ไปได้
บ้านยายไรค่ะ
บ้านบ้านยายไร
ฮะ
บอกเมื่อกี้สดๆร้อน
บ้านยายไรยายไรมาเข้ามาบอกให้พวกเราไป
อ๋อบ้าน อ๋อ ลุงไม่รู้เหมือนกันลูก ลองไปดูนะคุณลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
ลุงไม่ได้ไป ลุงไม่ได้ไปเส้นนั้นมาสามสี่วันแล้วลุงมาทำศาลาถวายพระอาจารย์อยู่ ถวายสำนักสงฆ์อยู่ นี้ถึงจะไป
ค่ะ
เออแล้วถ้าพากันทำอะไรอยู่เหรอ
ๆนั่งเล่นค่ะ
เรียนเรียนพิเศษกัน
เออ เรียนเรียนพิเศษเหรอลูก
ค่ะ
อืมข้าวหอมอ่ะข้าวหอมอยู่ไหนข้าวหอมข้าวปั้นน่ะนะ
มาป้านไปขี่จักรยาน
เขาไปขี่จักรยานเล่น
หอมไปไปขี่จักรยานเลย
โอ
ค่ะ
้ข้าวหอมข้าวปั้นโทรหาลุงนายคืนแล้วเป็นร้อยรอบเลย
บอเรากลัวลุงนาย
โอ้โห
เออ
ถ้าถ้า
เราเราไม่โทรหรอกนะกันดิ
ไม่เอาถ้าไม่ใช่ธุระไม่ให้โทรนี่
ถ้าโทรได้อยู่ ถ้าถ้าลุงนายไม่ได้รับสายนะลุงนายขับรถทำงานอยู่บางทีลุงนายทำทำงานอยู่บนหลังคา ลุงนายทำโน่นนี่นั่นอยู่ลุงนายก็ไม่ได้รับสาย เออ
เออเห็นคนว่ามีมีเขามาเรียกก๋วยเตี๋ยวนะมั้ง
มีเตี๋ยวน้ำพี่ก๋วยเตี๋ยวข้าวปุ้น
ค่ะ
อะไรอย่าง
อืม
เออเออเอาโอเค
โอ
บอกลุงนายเท่านี้กัน
แค่นี้ก็ได้ค่ะ
โอเคครับบ๊ายบาย
เจอกันค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ